พอพอพอ
Run.
Piece of cake. Waste of time. Too easy.
โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่ผมในเกม HON นะครับ กับ Hero Shellshock นั่นเองนะครับ ในโหมด Rank ซี เอ็ม เป็น Hard Lane นะครับ วันนี้เล่นเป็น combo กับฟักนะ กิงแล้วดูดนะครับ พี่ชินธรรมดาฟ้าปะ
พี่แบบไปซื้อข้าว
ระวัง
อ้าวนึกว่าคุยกับกู
ส
มาแล้ว
ไตเดอร์ สไตเดอร์ชิ้นแรกเลยวะพี่
ใครอะโอ้โห
พี่
เท้าแซด
ตัวแก
<laughs> สายแว้นสายแว้น พี่ชิน อยู่ป่ะ ทาฟ้าชิ้นแรกป่ะ
อยู่ครับ อืม ไอยพี่ต้องเป็นอะไรอะ
ต้องคาถาฟ้าชิ้นแรกมันจะได้รวบ
โอเค
ไกลๆหน่อย ส่วนผมจะเป็นสเปลซันเดอร์กับปาเรียดอลให้
โอเค
ว่าพี่ไม่จำเป็นต้อง พี เค ไง เพราะว่าพี่เข้ากับผมไปอยู่แล้ว แล้วที่เหลือก็ให้น้องพี่ตามเติม damage อะ
อืม
แต่พาร์ตีแรงจังวะ หรือว่าหอยมันบางวะ
หายบาง พี่ก็บาง
เป็นตัวสเต็งที่แบบ
ทั้งๆที่เป็นสเต็ง
คือไปแล้วแท้
บางเฉียบต้นเกม ผมยังไม่ใช้ skill นะครับ จะ save save mana ไว้ก่อน
มันจะเก็บเขาสะพายปะอ๋อยังไม่มี แครี่ดึงคีปเองว่ะงง
สุดจัดปะล่ะ ได้สักตัวไหมพี่ ถอยพี่ถอย
ผมวิ่งบนครับลงไป
เอาป่ะกูเยอะนะวิ่งมาบนเยอะนะ
จะกิ้งเวลาพี่ได้เติมยากิ้ง
พี่จะเอาป่ะ มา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 
อ้าว
เราต้องชิวมาแล้วล่ะจังหวะเนี้ย
อุ้ย สวย
ลงลิ้นตีตีกบได้ป่ะ
ตายหมด
หลบแม่นๆ คือภาพมัน damage แรงไง เลือดมันน้อยอะ เอาป่ะพี่
ได้
กลับป่ะแค่นั้นแหละ
ครับ
เรามันเป็น hard lane เนาะเวลมันจะช้าๆหน่อยเนาะ
พี่ต้องโลฮิวก่อนวะ
ได้พี่โลฮิวก่อนก็ได้คาถาฟ้าเอาไว้ที่หลังก็ได้โลฮิวไปก่อน ผมก็ขึ้นเป็นรองเท้าเกาะมาเลยเนี่ยไม่ไหวอะ เกาะมันน้อย อาศัย skill สองไม่ได้อะ <laughs> หมดกิ้งก็ตายแล้วอะ
พี่ว่าพี่ทำลิงก์เนี่ย แม่
เออมันจะได้ไม่ต้องจนแพ็คคู่อะ ผมออกขวานลัดคลิปมาแล้วด้วย
อืม อุ๊ย
พี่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  ถึงปะวะ
อุ๊ย
นี่หนวดฟาดไปดิมึง เล่นลิ้น
ลิ้นเดินมาปลามากๆ
เม็ดเบลล่าคลิปพี่จังหวะนี้แหละป้อมเป็นของเรา
ป้อมนี่
<laughs> ผมจะเน้นเป็นหนึ่งนะครับ พี่ระวังนะ หลวงพ่อมานะ
พี่เขาสะพายแปด ผมอยากเบิร์ดคลิปที่หายเลย
ผมไม่ได้ออกบัตรชาลิตไงมันไม่มีมานาไงประเด็นอะ เฮ้ยโดนตีไว้เนี่ยกู
บิงไปดึงคีป
สุดจัดอะ ส่วนพระยินเลนใช่ไหมเมนเบลล่าคลิป เป็นการลงตัวที่ดีดี พระไม่ได้เน้นปีกเยอะอะพี่เอาไงใส่ปะโบบาปะ
ได้ได้ได้ถ้าจะใส่ก็นี่เลยเดี๋ยวพี่ขึ้น คีปไม่มีด้วยเนี่ย
ศัตรูหายไป
อ่าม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 า แต่รองเท้าแซดนะพี่
ไปแล้ว เอ้าอะไรเนี่ย
ตีไปเลยพี่ กบมาพี่กบมา ผมไม่ตายผมไม่ตาย
สวย
อุ้ยรวบอย่างนี้เอาหลวงพ่อ
สวย
หลวงพ่อเมื่อกี้พี่ดูดผมเหรอ
ป่าดูมัน
มันแซดเกินไปอ่ะพี่
<laughs> ใช่มันแซดเกินไปอ่ะมันแซดทั้งทีมเลยอ่ะ
ตามไม่ทัน มันวิ่งเร็วจัดเลย เออเบ็ดเบนรับลงกลาง
พี่ยืนไปก่อนนะผมกลับบ้านกัน
โอเค พี่หกไปด้วย
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
บัตรชาริตโอเค ยาแดงสักขวด
You do as your master commands, minion.
ไปพี่พร้อมพร้อมผมใกล้จะเวลหกแล้ว กบกับใครอยู่บนนะมาทายเหรอ
ไม่รู้อะตอนนี้เห็นกบตัวเดียวอะ
ต้องดูว่าลูกแก้วขึ้นหรือเปล่า
ศัตรูหายไป
ออโต้ไหม
ยาวเลยงั้นนะ พี่พี่พี่
Kneel before Jupiter!
มีคนมาพี่
อืม
น่าจะเมดบิน
มาได้นะมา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 
เอ้า โดนติ
ไม่ตายไม่ตายพี่พี่พี่มามามา
Serial killer.
<laughs> ร้อนนะร้อนนะ
<laughs>
ผมสแมักดาวใส่ไปแล้วไงไม่งั้นก็จะเด้าใส่อยู่แล้ว ร่างโดนแบบหนักมากเลยแฮมเมอร์กูบอกว่าอยู่กับแข้งไม่ได้แล้วกูฟาร์มป่าดีกว่า
ข้างล่างมันตัวอะไรวะแบมเบิลกับ
เป็นแบมเบิลกับแอนโดเมด้าไง
ตายได้ไงวะ
บอลจะแตกยังพี่ ว่าจะชวนชวนลงไปล่างสักหน่อย
ที่วะ
มีปะ
นี่
คือประเด็นอยากได้สเปลซันเดอร์ด้วยแหละ พี่พี่พี่ขึ้นไปแล้ว มึงวิ่งไม่ทันหรอกยังไงก็ไม่รอดอะ
เอ้ย
แต่กูเห็นนะพี่
ดูกระดิกเลยเลือดมันอะ
<laughs> ออกเจ็ด
ไม่โดนไง
ออกเจ็ดไหมพี่ <laughs> เสียเลยเนี่ย
แม่งดึงไม่ได้เหี้ย
เฮ้ยพี่กบมาพี่กบมา
รับรับรับ
หอยปั่นไม่โดน
โอ้โหมัน อุ้ยตันสวยเผาไปดิ เผาไปดิ
อ้าวน้ำเพิ่งลืบไปเลย
เขาเรียกว่าอันติสวย
อันตีพอดีแล้วค้อนลอยมา จ้าบจัดๆเลย เอาล่างออกก่อนก็ได้ไป
อ๋ออ๋อ
Spell Sunder อยู่ไหนเนี่ย
บี เอส บีเอส
ได้แล้วพี่ได้แล้วได้พี่
พี เฮ้ย
กันสวยนะ
เฮ้ย เฮ้ย มิโลฮิลมิโลฮิล
ไปเล่น DotA เจอ
ถอยเลยพี่ถอยเลย
บ่อย คอมโบนรกไอ้วางระเบิดแล้วก็ Butcher
อ๋อ
เจอโคตรบ่อยเลยไอ้เหี้ย
อะไรดอต้าวะ
ไอ้บินในเหี้ยโหดหายใน
อืม
DotA อ่ะ
กลับเลนตัวเองดีกว่า อยู่ไปก็ไม่ได้อะไรละ พังบนก่อนดีกว่า
พี่ซื้อไอ้นี่แบบ เลือด
ลังแตกอะ ไม่เป็นไรพี่ผมมี Spell Sunder ก็เล่นง่ายหน่อย
The Legion have plundered the Hellborn Tower.
มันรวยเกิน
Mage Thunder Call พี่ไม่ได้ Rune Cap
อืม
เอาป่ะ
อันนี้
แอบชาร์จแบบนานๆเลยมา
Walk the plank.
ไม่ได้บิงอ่ะ กลัวจะออกได้ก็เกินครึ่งหลอดแล้วอะครับอืม
เรียนติตามอีกนะ
Regeneration.
ชุดบนได้ Spell Sunder แล้วพี่ ประมาณเท่าไหร่ดูแป๊บ
โอเค
สามร้อยป่ะ
ได้ยัง
ตัวนี้แหละได้แล้วได้แล้ว ได้ยังวะเออได้แล้ว เข้ากลางป่ะพี่
ไปดิ
มันยังไม่ค่อยแรงมากนะ combo นี้มันต้องมีแมดเมดกับม็อกอะ มันจะแรงกว่านี้เยอะเลย พอ skill สามแล้วก็เป็น skill ลดเกาะกันเวทอีกนะ เพิ่มให้เรานะครับลดให้เขา โอเคฮะได้ Spell Sunder ละ
เฮ้ยกบไอคอนเลยเหรอ
Take that, you scurvy dogs! There be blood.
These we be under siege.
ตัง <laughs> มันคือตังพี่ตีตี
The Hellborn have plundered a Legion tower.
ฟันหนวดนี่ไปเด skill หนึ่งก็พ่นน้ำ หรือพ่นเมือกนะครับก็
The Legion have plundered a Hellborn tower.
จะสร้างความเสีย หายนะตอนนี้ติด slow แล้วก็บวกเปิด map นิดหนึ่ง Q สองก็กิ้งเข้าไปแล้วแหละ
เฮดเฮด จำ ที่ไม่อยู่อ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ผมต่อกันได้อยู่
Ultimate Warrior.
เอาเปล่า
ถอยได้เปล่า
อุ้ยอุ้ย
ไม่มี ulti อ่ะพี่
No prisoners!
ทิ้งเลยทิ้ง
สองวิสองวิสองวิ
Let none survive!
พี่ ถอยได้ปะ เออนั่นแหละ อย่างนั้นเราก็ไม่ได้ตายด้วยกันพี่
อือหือ <coughs>
อย่าทำแบบนี้ไม่ว่ากับใคร
ถ้ากิ้งกบเมื่อกี้ล่วงเลย
เอือ <laughs> ไม่ไม่มี ulti ไงช็อตเมื่อกี้ โอเคฮะเดี๋ยวชิ้นต่อไปผมขึ้นเป็นม็อกเลยนะ เผาให้หนักนะครับ จริงๆว่าจะออกกันเวทแหละ เดี๋ยวทำกันเวทก่อนดีกว่า ถ้ามีคาถาฟ้า skill สองเราก็จะกิ้งเร็วขึ้นแล้วก็ มันสามารถ cancel ได้นะ พี่มีติปะ
นี่
เอาพี่มาพี่ไปแล้วพี่ แอนโดอะ
ขึ้นดิท่าน
รวบพี่ พี่ผมแตกพี่ <laughs> พี่พี่น้องพี่มา เออ เออ
Serial killer. Double tap.
เก็บสามไม่ดีจังหวะนี้
Hat trick.
รวยมากครับคาถาฟ้าน้องด้วยนะ ฟอสคิวพี่ เอ
Ultimate Warrior.
อ
Quad kill.
Prepare to be boarded!
ผมได้กันไปแล้ว แต่ยังไม่ได้ใบเรียนนะ ฉันเมื่อกี้โดน damage เยอะไปวะ
อืม
<laughs> มันสองสามคนเองอ่ะมันมันเป็นแข้งอ่ะ damage มันไม่ได้จ่ายแบบ เรื่อยๆเยอะมากไงมันค่อยๆเตาะไปเรื่อยๆ
We be under siege! The Legion have plundered the Hellborn Tower.
สมแล้วที่เป็นหอยกระดึบจริงๆเท่าไหร่พี่กระทาฟ้าขาดอีกเท่าไหร่
ของตัวเองอ่ะพันหนึ่ง
โอเค ถ้ารวมของผมแล้วก็สามพันสาม
อืม
เมด้าทันเดอร์คอร์แล้วน่าจะขึ้นนูไฟเบดป่ะเนี่ย
กินนูแพ้แบบมึงตายไม่ใช่กันเห็นมึงตาย
เอาไงพี่มีอันเตีย
เอ้า
ขึ้นมาพี่
โอ้
Take no prisoners! Let none survive!
ดูอะไรวะเนี่ย แรงเออขอโดนซัก
สวยจัด แน่ใจหนอ
Prepare to be boarded!
แน่ใจนะจะบุกเรื่อยๆกับพวกเราอ่ะแน่ใจนะ
มองไม่ไหวเนาะ
<laughs> แต่แฮมเมอร์อะแน่ใจนะว่าจะไม่มาแน่ใจนะ
แฮมเมอร์นี่แบบฟาร์มคนเดียวแบบ นี่ไปเลยอะเพลินๆเนี่ย ทีมเล่นได้อยู่แล้วไงครับผมฟาร์มดีกว่าดันบ้านไปให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
หนึ่งนั่นน่ะ
The Legion have plundered the Hellborn Tower.
ผมได้บาเรียแล้ว ขาดแค่ม็อกกับแมทเมดก็ ฟูลเต็มที่แล้ว
ฟ้าพี่จะได้ละ
กดรีเจนรอเล่นต่อเลยก็ได้พี่
พี่อันตียี่สิบวิอะ
สิบสี่
บาเรียมาแล้ว
ทำไมมันไม่ยัดใส่โจ
Regeneration.
กดไม่โดนเจ็ดใส่ได้ไงครับ
อ๋อ
เอาไงครับล่างกับบนเลือกมาเลยครับ
ล่างครับ
เอาแอนโดอยู่แถวนี้ป่ะพี่ บนคลิปดันสูงอยู่อะไปดีกว่าปะ ผมว่าไปเลยแล้วกันจะได้ดันคลิปไปด้วย
ฟ้าแล้วนะครับ
สวยครับ เช็คป่าแบบ ฟาดด้วยหนวดไปดิ
เกมนี้ผมทำหน้าที่แทนพี่จังเอง
จัดไป
ฮ่าฮ่า
พ่นน้ำไปหนึ่งจังหวะพี่พร้อมปะ
We be under siege.
ไปแล้วพี่เข้ามา ต้องรวบแล้วพี่ชุบปั๊บ
ใส่ปีกไม่ทันนะบอกเลย
อะไรก็เกิดขึ้น ได้
Take no prisoners!
ตั้งตัวไม่ทันขาอ่อน
Let none survive!
แต่เนาะ
The Legion have plundered the Hellborn Tower.
ถ้ายิ่งชาร์จ นานก็จะระยะมันก็จะกิ้งไกลขึ้นบวกกับเร็วขึ้นนะครับแต่ถ้าแบบกิ้งปุ๊บเข้าปั๊บก็จะ
We be under siege.
แป๊บเดียว
ต้นละสิบสองบาทเลยนะตีดี
มันไม่ตีให้ผมอ่ะมันตีไม่ตีให้ผมอ่ะมันไปตีป้อมอ่ะ
The Legion have plundered the Hellborn Tower.
อันนี้ตอนละ สามสิบกว่าบาทเลยนะ โอ้โหใส่ปีกปุ๊บเซ็ตเลือดปั๊บ นี่เอาเมือกไปกิน
สิบแปดวิ
เดฟบ้านยังไงกันน้อเนี่ยเนาะ
สาม
We be under siege.
สองสิบเอ็ด สิบ เก้า
ไม่มีพี่ไม่มีรอรอรอแป๊บรอแป๊บรอตีผมด้วย
แปด
Hellborn barracks has been sacked.
พร้อมยังพี่มามามาเข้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 า
พร้อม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 
มาดิมึงวิ่งแยกทำไมอะ
Waste of time.
แยกก็ไม่รอดนะบอกไว้ก่อนช็อตเนี้ยคือมันรวบไกลมากเลยนะเว้ย
Easy. No chance.
อือฮึ
ไม่เป็นไรเราเอ้ยบาร์ไม่เต็มเว้ยกลับไปทำไมวะ
อ้าวยังไม่แตกเหรอ
ตีบาร์ต่อไปทำไม
เออลืม เออหมดเลย
เด็บกลางแบบ
อ้าวไอ้
ใจตรงกันอีก ไม่เป็นไรพี่ถือว่าได้ฟาร์มไปด้วยพร้อมกันเลยนะ
พี่ทำ reset ต่อนะ
ได้เลยพี่เอาแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปเลย จะสิบหกแล้วว่ะพี่ผมเวลตามพี่เยอะมากเลยว่ะ
ไปติดปะ
มาเลยก็ได้พี่ มันตีหอยมัน คูลดาวเท่ากันหมดอะทุกเวลเลยอะ
พี่ด้วย
ของพี่ด้วยปะ
โอ้ยทันไหมเนี่ยกู
มามามาพี่มามามา
รอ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 
โชว์ปะอยากโชว์สองคนปะ
โชว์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 ได้โชว์ได้โชว์ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ มานี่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 
The Legion have plundered the Hellborn Tower.
เอาใคร เอาบนปะบน พี เค สอง ให้พีเค
ยังไงก็ได้
หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บรอแข้งก่อน แอบก่อนพี่แอบก่อน แฮมเมอร์โดนพี่แฮมเมอร์โดน
ไอ้ขอ ใส่ใส่ตัวผมใส่ตัวผม
ไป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 
ไอ้แทงงกเลือกอ่ะ
ไปแล้วพี่
ขอบคุณครับใส่
ไปแล้วพี่
ระวัง
ไปแล้วพี่
go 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 go
ไปแล้ว พี่ ไปแล้วพี่ เผาพี่ ปีกก็ปีกเถอะพี่
Take that, you scurvy dogs!
เอ อ
go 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 go
Someone's all washed up.
อ่าหาเรื่อง
จังหวะนี้แทงป้อมอยู่จ้า ผมโดนไปเนี่ย
หาเรื่องหาเรื่องเอาดิ หา เรื่องหาเรื่องหาเรื่อง
The Legion have plundered the Hellborn Tower.
หา เรื่อง
อุ้ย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 
Give up already.
To be boarded!
ได้มอกแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะจบก่อนหรือเปล่า
จบแล้ว
แอดซิดยี่สิบหกอะครับอืม
Barracks has been sacked.
อยู่เกือบทุกวอ
Barracks has been sacked.
ไปพี่พร้อมร่างกายอย่าปะทะ
ไม่พร้อมไม่พร้อมขอรีบตีก่อน
ขาดเท่าไหร่อ่ะ
เก้าร้อย
ยาวไปจริงๆรวบเดียวก็พอมั้งพี่ตายเลยนะ
ไปดิปะ
จังหวะนี้หอยหด
ขายโลหิวแม่ม
ไม่ต้องขายของดี
แต่ถ้าแต่ แต่ถ้าสองรวบนี่ถึงตัวนะพี่
อืม
ฟึบๆเลย
ถึงเนื้อถึง
สองรวบ
ใช่ไหม
ไอ้ถึง
สองรวบนี่จูบเลยนะบอกเลย
ถึงเนื้อถึงตัวเลยนะ
จัดไปถึงเนื้อถึงตัวก็ได้งั้นนะตีคองไป ตีคองดีกว่าไป ได้ยังพี่
โอ้โห
อีกเจ็ดร้อยห้าสิบ
งั้นก็ให้เขาฟาร์มเรามาตีคองดีกว่าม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 า
สามร้อย เนี่ยที่เล่นเนี้ยได้เลย
เหมือนมี damage เยอะมากอะไปดีกว่าไม่ตีก็ไม่ตีวะ
เมื่อไม่ใช่ซีคองหน่อยครับ
เออตัว damage จี๊ดๆอย่างนี้หน่อยดิ
อีกห้าสิบบาทตัวเดียว อ้าวอ้าว
ตัวเดียวจริงตัวเดียวจริง ได้เป็นกองเลย
มาแล้วมาแล้ว
มามามาบาร์สุดท้ายแล้วเนี่ย
Kongor has sunk like a stone.
เก็บเองก็ได้หอยเก็บมาเด
อ้าวอ้าว
ระวัง
วางของเรา
<laughs> ปิดฉากกันสักที
แข็งมาแล้วแข็ง
จริงๆอยากได้แมทเมดด้วยนะเนี่ย คงไม่ทันหรอก
รอแข็งก่อน
เอาป่ะพี่พร้อมป่ะ
เอา เอาเอา
มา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 
บวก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 
ไปแล้วหนีไปไหนจ๊ะ
ถึงเนื้อถึงตัว
แต่พี่ถึงเนื้อถึงตัวเปล่า
ถึงเนื้อถึงตัว
ไม่ต้องเล่น
The Legion of Plunder, the Hellborn.
โอเคก็จบลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากดูแล้วชอบใจอย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผิดพลาดเองก็ขอโทษด้วยครับ
A Hellborn.
คอมโบนี้ใช้ได้จริงนะฮะเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับบายจ้า